สวัสดีครับวันนี้มีรถตู้ หัวจรวดหลังคาสูง มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สอง แอล นะครับ สภาพสีข้างภายนอก สภาพสีสวยนะครับ เจ้าของเดิม ทำสีมา แต่ก็มี ร่องรอยนิดนึงนะครับ การการใช้งานคือเป็นรอย ขูดขีดเฉยๆ รถไม่มีผุนะครับ แต่คันนี้เป็นป้ายฟ้าไอ้ป้ายเขียวแล้วนะครับ ไม่มีเบาะนะครับ แต่ถ้าอยากได้มีเบาะให้นะครับ แต่ต้องเอาไปติดตั้งเองนะครับ สภาพภายในนะครับ หลังคา วี ไอ พี ครับ ไฟข้างบนนี่ต้องไปเก็บอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าสภาพหนังภายในยังสวยอยู่ครับ สภาพภายในห้องโดยสารข้างหน้านะครับ ประตูสวยมากครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตัวนี้ คอนโซลนะครับ ก็จะมีรอยบ้างนะครับ คอนโซลหน้า แต่ก็ถือว่ายังสวยดีอยู่ครับ เบาะมีขาดนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้ทีวีเครื่องเสียง เจ้าของเดิมถอดออกไปแล้วนะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ ขอบสิบ อ่าขอบสิบห้านะครับผมล้อแม็ก เป็นหลังคาสูง ช่วงสั้นนะครับ ตัวนี้ ปกติจะมี ช่องหน้าต่างตรงนี้อีกหนึ่งบานนะครับ เล็กๆตรงนี้ แต่ตัวนี้เป็น รุ่นนี้ครับ เครื่อง สอง แอล นะครับ ตัวนี้ เครื่องโอเวอร์ฮอนมาแล้วนะครับ เครื่องดีครับ ช่วงล่างโอเค นี่ อันนี้ท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายคัสตอมนะครับ ตัวนี้ อันนี้ที่มันเสียงดังอยู่ที่ท่อนี่คือท่อมัน หลวมนะครับ ปกติถ้า มันจะไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปทำให้นะครับ แต่สียังสวยมากครับ สี ยังสดๆใหม่ๆอยู่เลย สภาพดีครับ สำหรับใครที่หาไปทำเป็นรถแคมปิ้ง รถขายของขนของได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> เข็มไม้ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นที่สายเข็มไม้นะครับ ตัวนี้ สภาพภายในนะครับ เบาะมีขาดมีชำรุดนะครับ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้เก็บงานให้นะครับ ตัวนี้ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวยครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่คือสภาพห้องเครื่องครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องดีครับ ตรงนี้ เครื่องไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบเลยนะครับ เกียร์ดีนะครับ เข้าเกียร์ ไม่มีหลุดนะครับผม เอ